มอไซค์ขึ้นก็เต็มแล้วมั้ง
ไปส่งมอไซค์ก่อนแล้วก็มาขึ้นรถยนต์เหรอ
มอไซค์เขาให้แอบริมริม
โอ้เรือทหาร
นะ เรือรบ
ไม่ใช่เรือทหาร
ทหารอะไรพี่นาย ทหารมีกี่เหล่า ทหารมีกี่เหล่า
ไม่กินเรา
นายเคยเล่นเลโก้ไหม
มีทหารบก
ทหารออก
ไม่
ทหารอะไรอีก
นายเคยเล่นเลโก้ไหม
นายเคยเล่นเลโก้ไหม
เลย
ทหารเรือ
ทหารเรือ
แล้วก็ทหารอากาศไง
ทหาร
อ๋อ ทหารอากาศทำอะไร
ทหาร อากาศ ขี่จรวดแล้วก็
ขี่จรวดด้วย
น้องยาเปิด
ไม่ให้ปืน แล้วก็อะไรอีก
แม่ ข้างใต้จรวดอะมันจะมีระเบิดมิสไซล์ใช่ไหม เอาไว้ยิงศัตรูไง ใช่เปล่า
โอ้ยเนื้อโอ้ย
โอ้ แม่ถ่ายที่เรือลำใหญ่ๆอันนั้นน่ะ
ไหนเดี๋ยวตอนเราขึ้นแพไปอ่ะก็ไปถ่ายใกล้ๆได้ลูก
เขียนว่า552ด้วย
เออ พ่อมองเห็นไหม ถอดแว่นนี่มองเห็นไหม
ไม่
เห็นแล้วลูกบอกแล้วว่า552
ไม่เห็น
จำมาละ
นู่นเรือทหาร
อืม ทำไมเขาไม่ให้ลง
ถ่ายประจาน
ฮะ
ไม่ใช่
ถ่ายอะไรนะ
น้องบอกว่าถ่ายพระจันทร์
ถ่ายพระจันทร์
พระจันทร์
ไหนพระจันทร์
ไม่รู้
เนี่ยพูด มั่ว
ถ่ายพระอาทิตย์ ถ่ายพระอาทิตย์
อย่าตี
อะไรเนาะ
ตีแม่ทำไม ตีแม่ทำไม
จะขึ้นหรือยังอ่ะ
ยัง
จะได้ขัดเป็นเรือ
ห้ามลงเลยนะเจ้านาย
แม่เรือรออยู่เนี่ย
ฮะ
ห้ามลงเลยนะห้ามลงจากรถ
แม่เรือรอ
มันลำเล็กกว่าที่ไปสมุย ใช่ไหมพี่นาย
ใช่
เดี๋ยวลำไดมา เดี๋ยวคำเล็กเล็กตอนที่คือว่า เออเว้ย
นู่นเรือลำใหญ่มา
ปล่อยก่อนสิ
ไปแล้ว
อยากกินมือเนาะ น้องเจ็บ น้องเจ็บเห็นไหม แม่กัดน้องเหรอทำไม
ไหนหัว
ลาย
ขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือแล้ว
ถ่ายคลิปไม่ทันเลย
ขึ้นเรือแล้ว จักรยานยนต์3 บาท
นี่
พ่วงข้าง10 บาท
กำลังไปแล้ว เดี๋ยวไปจ่ายเงินแล้วก็ไปขึ้นเรือ
ใช่ไหม ถึง4 ทุ่ม
ขึ้นแล้ว
เอามอไซค์เขาให้ขึ้นทีหลัง นี่เดี๋ยวดูข้างหน้านี่ขึ้นเลย
นี่เรือเราเข้าใกล้เรือแล้ว
อ่ะน้องดูข้างหน้า เอาขาลงไป
ถ้างั้นลง
อะ เต็มหรือ เอาเต็ม สุดยอดแท้5788
รอรอบหน้า
วันนี้หยุด
โอ้อีกคันนึงก็ได้อ่ะ
นี่มอไซค์เต็มนะ
โอ้มันเต็ม
เพราะมันเต็มรอรอบหน้านะ
ครับ รอคิวก่อน
มันไม่ใช่เรือสำราญมันเป็น
อะไรเหรอ
โอ้
เรือขนสินค้า
สองคัน
อ๋อครับ
แม่อันนั้นสองคันอ่ะ
อะไรสองคัน
เราถ่ายวิดีโอไม่ได้แล้วอ่ะมันภาพมันเต็มอ่ะ
เรือ
เออก็เดี๋ยวค่อยลบทิ้งบ้างสิโปรแกรมหนูอะเยอะแยะ
เขาวิ่งเรา
อ๋อเขาวิ่งเขากลัวไม่ทันเรือไงเขาก็เลยวิ่ง
เขาวิ่ง เขาตามรถละ
รอเรือสามรอบ
อืม
โอ้เรือใหญ่ๆ
ก็รออีกนู่นนะ
รออันนี้ข้ามไปแล้วก็ข้ามกลับ
ใช่
ไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้นู่นไงถ่ายก่อน
หรืออะไร
SC บงกฎ
มันเป็น
มันเป็นเรือขนสินค้า
ใช่เหรอนาย
ขนสินค้ากับเรือหาซาก
อืม
นู่นน่ะหนูเห็นเรือ
ไม่ใช่ดูไททานิกมากเกินไปละ
ไม่ถึง
หาซากจริง
ไปแล้วบ๊ายบาย
แล้วเราก็ไปไม่ทัน
อืม
เออเออ
ไว้ลูก
ไปแล้ว
ต้องรอรอบที่สามอ่ะ
เขาก็เตี๋ยว
อืมเขาเข้าแถว
เอารถ
เอารถ
รถไปแล้ว เราไปเที่ยวไม่ยอมไปเรือ
ไม่ยอมรอเหนือเลยใช่ไหม
เอาขวดน้ำมา
ไปเที่ยวหน้านะ
เดี๋ยวเรือกลับมารับเหนือใช่ไหม
อ๋อเนี่ยมาแล้ว มาอีกลำแล้ว
ลำนู้นก็ไม่ให้รถขึ้นแน่เลย ใช่ป่ะ
เมื่อกี้รอบแรกไม่เห็นมีรถขึ้น
มอไซค์มันเยอะมาก
มอไซค์มาเป็นแถวเลย
นู่น เรือใหญ่ๆมารับเหนือแล้ว
บอกให้เรือใหญ่ๆรีบมา
ไม่ได้มันอยู่ไกลเกิน ก็
ครับ
นี่มาเร็วเรือ
เรือ
รีบมาเร็วเรือ
แพ มันมีแต่ไหม
มี
ไม่มี
มันแต่อยู่บนหัวเรือเหรอ
ครับ แต่เรือมันดังไง
ไม่ใช
แต่เรือมันดัง่เขาก็เลยให้มันอยู่บนหัวเรือใช่ไหม
แต่เรือมันดังยังไง
แต่เรือ ก็มันเหมือนแต่สิบล้ออ่ะ
อืม
ไม่เชื่อลองฟังดู
ป่ะ
เออเรือร้อนเปล่าเรือเทียบท่าแล้ว เดี๋ยวเราไปลำไหน เราไปลำนี้ใช่ไหม
ไปลำนี้แหละ ว้า
รถเต็มแล้ว
มีสองแถวขึ้นด้วย
อะไรสองแถว
มีสองแถว
ถ่ายรูปรถ
ควันดำปิดปีเลย
นู่น เรือ แม่อันนั้นเรือ
ช่องอะไรนะพ่อ
ช่องสายใต้888
งำงำ
เออควันดำจริงๆด้วยเนาะพี่นาย
งำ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 
ควันดำเป็นรูปตัวซีเลย
น้อง
มาแล้ว
อะเอเจเจ
อ๋อควันด
นั่งดีๆนั่งดีๆนู่นนู่นเดี๋ยวรถจะออกมาเยอะแยะเลยดูสิ
อาเจเจเจ
นั่งดูสิ
เดี๋ยวรถจะมา
ใช่พอเรือจอดปุ๊บรถมาเยอะแยะเลย
เดี๋ยวรถมาปูตี แม่เดี๋ยวรถมา
ำมันเหมือนหูรถไฟเลยอะตรงนั้นอะ
วูด ไม่ใช่วูด วูด วอแหวนสระอูดอเด็ก
เดี๋ยวคอยดูนะตอนเวลาเรือมันพุ่งอะ เดี๋ยวมันจะเหมือนหูรถไฟเลย ตอนนี้จอดเทียบใกล้
โอ้รถของเรือไปเลย
เราต้องรอรถให้หมดก่อนแล้วค่อยขึ้น
นู่นนะรถไปแล้ว นู่นไง รถสีเหลืองมาแล้ว
อ๋อชอบไหมรถสีเหลือง
นู่นไง นู่นไง ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
รถอะไรเจ้านายสีเหลืองอ่ะ
แม่
ซูซูกิสวิฟ
อันนั้นตามมาแล้ว
ตามมาแล้ว
สวิฟแต่ง
แล้วก็ รถอะไร
อีซูซูแล้วก็โตโยต้าแล้วก็อีซูซูกัน
ไหน
นู่
นี่โตโยต้าอะไร
เออ
โตโยต้า
โตโยต้าดีเช
แล้วสีแดงรถอะไร
ฮะซูซูกิ
นี่สีแดงเนี่ยอย่ามั่วได้ไหม
ไม่ใช่หรอ
นู่นในเหมือนเลยเหรอ
ซูซูกิไม่ใช่หรอ รถตุ๊กตุ๊กกัน
แม่อันนั้นเหมือน
ใช่เหรอ
ใช
ก็เหมือนรถแครี่ไง
่
อืม
ซูซูกิ
โอ้มาแล้วชนด้วย
ไดสุ
มอไซค์แอบขึ้นไปด้วย
เอ้ยเดียไม่ใช่ ใช่นะ ไม่ได้หล่อขนาดนี้
อ๋อมี Honda Jazz ด้วย
พวกเด็กเรือ
ทำไมเดี๋ยวนี้มันมีรถแต่งเยอะจัง ใช่ไหมพ่อ เนี่ยขนาดโตโยต้ายังแต่งเลย
ใส่ม่านด้วย
ดูเชฟมันเด่งเลย
อันนี้ฟอร์ดลูกฟอร์ดไม่ใช่เชฟ
เชฟ
ฟอร์ด จะด้วย
ไม่ใช่โฟร์ อันนั้นเจ็ด
เป็นรถมาสด้า
จะไปละ เอามาเอากลวยออกละ
อันนั้นรถพี่โจ
อ๋ออันนี้รถพี่โจ้
ใช่เหรอ
ไปแล้ว
รถไปเร็วอะ
น้องนั่งดีๆเดี๋ยวตกน้ำ
ไม่ตกน้ำนะ
ไม่ตกน้ำขึ้นเรือแล้วนะ
รถจะไปอ่ะ
พ่ออยู่ริมๆเลยจะได้เห็น
นู่นไงรถไปเร็ว เขาวิ่ง โอ้เขาวิ่งหนีรถ เขาวิ่งหนีรถอ่ะ
อ๋อเขาวิ่งหนีรถ
ข้างหน้าจะได้เห็นเลย
อันนี้ไม่ใช่เด็กเรือใช่ไหมเด็กขายไข่ เอออยู่หน้าสุดเลย อ่ะพอ อ่ะคืน
โอ้รถคันนึงมาแล้ว
โอ้รถคันหนึ่งมาแล้ว ลงไป
สวัสดีครับ อะไรกันใครอะไรกัน
ใช่ไหม
ใครกี่บาทอ่ะ
20 บาท
ฮะ
20
ข้าวมาเลยดิ ไหนมาเลยดิ
หนูมาเอาหนูคัน
ใครต้มหรือยัง
พี่นายบอกแม่แม่หน่อยนะ
ต้มหรือยัง เอา20 บาทใช่ไหม20 บาทกี่ถุง
จริงนะ
นี่เทนี่เทไหนบอกดิ ที่นี่เทไหน ที่นี่เทไหน
กาแฟ
ฮะ
กาแฟ
ท่าแพเหรออ๋อท่าแพจังหวัดอะไรอ่ะ
ต้องแพ้
จังหวัดสงขลา
เห็นไหมมีลาขึ้นเรือ
พี่นาย
ไม่เอาครับ
น่าจะให้หนูบอก
อืม
ตอนนี้เราอยู่บนเรือท่าแพขนานยนต์
นี่อะไรเนี่ย ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาใครกินบ้างเอ่ย20
20บาท
บาท
ไม่กิน
เราอยู่แนวหน้าเลยแถวหน้าเลยครับ
นี่อันนั้นของนกกิน
อ๋อของนก
โอ้ยของพ่อกิน
ให้พ่อกินไหม
ของนกกิน ไม่ยอมไป
ลงไม่ได้
แม่เดี๋ยวไม่ยอมไปเลย
เปิดกระจกดูหน่อยนะ
มันมีการทำประมงชายฝั่งใช่ไหม นี่คือวิถีชีวิตของ
อืม
ชาวบ้าน ของ บ้านเขาแดง เห็นไหม
ดู
ดูเร็ว นู่นนายเด่นเลยเอ๊ะ
อะไรอะเรือ
นู่นนายเด่น
เพราะ
นี่เราอยู่บนเรือยัง
เวลาเรือมันออกเรือมันจะ ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่วูดอะ
พี่เหนือเราไปไหนเนี่ย
จะไปเรือรถ
<laughs>
ไปเรือรถ
ไม่ใช่
จะไปไหนครับ
จะไปเรือ
เรานั่งอยู่บนแพ แพใช่ไหม แพขนานยนต์
นั่งแพไปไหนลูก
นั่งแพไปไหนครับ
ไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีอะไร
ไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งนู้นมีอะไรดูสิมีภูเขา
เรือไปแล้ว
รู้ได้ไงพี่นาย
เดี๋ยวเรือกำลังไปเร็ว
ได้ยินเสียงอ่ะ
ไปกระจกดู
จะดู
ก็ดูข้างหลังนี่ไง มันร้อนนะเดี๋ยวห้ามบ่นนะ นั่นไงจะฟัง
จะทำเพื่อ
รถเสียงดังข้างหลังนู่น
อ๋อดูเสียงดังข้างหลังนู่น
กำลังออกครับ
อ๋อเรือไปแล้ว
กำลังออก
เอาพี่นายปิดกระจกลูก ไปยัง น้องยืนดู
ไปแล้ว
กำลังไป
เราอยู่คันแรกเลย ปืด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 
ไปยัง
ยัง
นี่ไงเราอยู่กลางทะเลดูข้างหลัง
มันดับปิดปีเลย
ดูข้างหลังโน่นอยู่ข้างหลัง
บายบายเขาแดง กำลังจะไปอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปขึ้นบน ใช่ไหม
ใช่
นี่ไงอยู่ทางนี้
อันนี้เขาตกปลาเหรอ
นี่เราอยู่กลางทะเลใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพุงเด็กนะ
ฮะ
เดี๋ยวเราพุงเด็ก
เดี๋ยวเราอะไรนะ
เดี๋ยวเราพุงเด็ก แม่ไม่เล่นทะเลนะ
เอาไม่เล่นเดี๋ยวจมน้ำเหรอ
แม่อากาศเย็นอยู่ในข้างนอก
ลม น้องเล่นน้ำไหม
ไม่ เดี๋ยวพุงเด็ก
เกี่ยวอะไรกันเล่นน้ำแล้วจะพุงแตก
แม่ไม่เล่นน้ำนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพุงเด็กอะ
ถือพุงแตก
ทำไมต้องพุงแตกไหนลองเล่าให้พ่อฟังดิ ทำไมต้องพุงแตก
แล้วเล่นน้ำทะเลได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ครับ ทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ
จะไปเรืออยู่
อ๋อจะไปเรืออยู่ แล้วใครบอกว่าเล่นน้ำแล้วพุงแตก พุงไหนพุงนี้เหรอ
ไม่ใช่
อะไรแตก
วันนั้นพุงแม่แต่
อ๋อเล่นแล้วจะพุงแม่แตก แล้วเนี่ยทะเลอย่างเงี้ยเล่นได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพุงเด็ก
เดี๋ยวพุงแตก
ทำไมถึงเดี๋ยวพุงแตก
ปิด
มันควรจะอาบที่
เออไม่ใช่เปลี่ยนเรื่อง นู่นนู่นเดี๋ยวเรือจะจอดตรงไหนเนาะจอดฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ฝั่งนี้จะว่า
เออเดี๋ยวจอดแล้วเราลงไปเล่นน้ำเลยนะ ลงไหม
ตอนนี้เรือกำลังจะเทียบท่าแล้ว
ลง ไม่
ท่าไหน
หนูจะขึ้นรถอยู่
เออเข้าท่าไหนเนี่ย
ท่านี้อันนี้ท่าเก่าปะ
นู่นไม่เหมือนเลยอ่ะ
ชนไหมชนไหมชนไหม
ไม่
เหมือนกันเหรอ
มันขยับ
อ๋อมันขยับ
มันขยับดูละ
เดี๋ยวเรือจอดตรงไหนเนาะ
โอ้ได้เลยคันหนึ่ง
จนน้องเรือนี้
สวนกัน
เหมือนกันทำไมแม่
เราสวนกัน
อ๋อ ลำเนี้ยเขาหยุดแต่เขาไม่ให้วิ่งไง
มาแล้ว
ใช่
ก็เลยวิ่งแค่ลำเดียวก็เลยรอนาน
ใช่
เหมือนกันเลยเขียวกัน
สีอะไรสีอะไร
สองลำ
สีบิวสีบิว
อ๋อสีบูสีบู
สีบูโอ้ยลูกฝรั่งเนาะ
สีบิวสีบิว
กินก็กินแต่มะไอ
ไหม เหมือนทำไมแม่
ขนมปัง
สีบู พี่นาย
ใคร
พี่นายปิดกระจก
ปิดกระจกลูก ปิด
เร็ว
นี่อะไรอ่ะแก๊งจักรยานเหรอ
อ๋อในรถโตโยต้าคันนั้นน่ะมันมีหมาซ้อนมาด้วย
อืมในคันนี้ก็มีหมาสองตัว
มั่ว
นี่หมาตัวที่หนึ่ง
ไม่ใช่
นู่นหมาตัวที่สอง
หมามันเห่าอยู่ในรถนั่นน่ะ
เอาเห่าสิหมาเห่าสิ
ไม่
เอาไม่
โอ้ยนะ
ค น
ว่ายน้ำ นี่ไงเดี๋ยวเรือจอดตรงนี้แล้วเราขึ้นใช่ไหม
สวัสดีครับตอนนี้ถึงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาละ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้หน่อย
พี่นายเรือไปรถ
ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องเหนือบ๊ายบาย อุ้ย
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 เว้ยเขาทางรถ